ไปติดตามประเด็นต่างๆนะครับพาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดลำปางกันก่อนครับที่จังหวัดลำปางมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานแก่ชุมชนท้องถิ่นเป็นการเสริมความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานราก นายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนำตัวแทนหน่วยงานในสังกัดกรมการพัฒนาชุมชนและตัวแทนผู้นำชุมชนหมู่บ้านกลุ่มเครือข่ายเกษตรกรอำเภอเมืองลำปางจาก 11 ตำบล 2 เขตเทศบาลรวม 19 ชุมชนร่วมกล่าวแสดงความน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมเข้ารับมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานเพื่อสำนึกในพระกรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้โดยเมล็ดพันธุ์พระราชทานเพื่อนำไปขยายผลปลูกผักสวนครัวไว้กินเองสร้างความมั่นคงทางอาหารในระดับชุมชนหมู่บ้านให้ทุกครัวเรือนได้มีพืชผักที่ไว้รับประทานภายในครอบครัวเพื่อลดค่าใช้จ่าย
ค่ะซึ่งโอกาสนี้ทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะคะก็ได้มอบโล่รางวัลและใบประกาศเกียรติคุณแก่บุคคลและองค์กรต้นแบบที่ได้มีการน้อมนำแนวพระราชดำริไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ